มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี ครัว เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ครับ อี พี นี้พี่น้องป้าเจ้า เขื่อนอุบลรัตน์ คือบอกเลยว่า ห้ามดับเครื่องยนต์ ร้อนจีเลยเอ้าพ่อคุณ ลงมาก่อน เดี๋ยวตกรถลงมา วันนี้เรามาแคมปิ้งกันริมเขื่อนสิรินธรครับนะนี่มาคุยกับเจ้าของเขาหน่อยใครอยากมาแคมปิ้งที่นี่ สวัสดีครับดีๆบอกคุณยังไม่หายโศกเศร้าจากอันนี้ของเขา วันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนสิรินธรที่จังหวัดอุบลครับพี่น้อง พาอากาศดี
มีไม้พายด้วยนะ
อ๋อ
เรือเล็ก
อ๋อมีอ๋อมีมีเรือให้พายด้วยนะครับ
เรือเล็ก
อ๋อเดี๋ยวสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เขาเขาเอื้อนว่ารีสอร์ทอยู่ครับนี่
รีสอร์ทไร่เจริญสุข
และและเจริญสุขนี่มีมีรีสอร์ทนะบอหรือว่ามีแคมปิ้งอย่างเดียว
แคมปิ้งอย่างเดียวเพราะว่ารีสอร์ทยังไม่ได้สร้าง
อ๋อนี่คือที่ของไร่เจริญสุขครับใครอยากจะมาแคมปิ้งนักสายแคมปิ้งให้ search เลยว่าไร่เจริญสุขนะเขื่อนอุบลไม่ใช่เขื่อนอุบลรัตน์
เขื่อนสิรินธร
ขอเขื่อนสิรินธรที่จังหวัดอุบลพี่น้องเรามาจอดรถนอนนี่นะ มีแคมปิ้งพี่น้องดูมีโต๊ะทำอาหารนี่มี ห้องน้ำทำอย่างเท่มากเลยสวยเลยนี่แล้วก็เดินลงไปนี่เดียวก็จะ ไปเล่นน้ำที่เขื่อนกันนะเดี๋ยว
ไม่พายด้วย
ยืม พอคุณมาเอามาเอาไม้พายเร็ว
ต้องต้อง เดินลงไปเอา ชูชีพ
อ๋ออ๋อชูชูชีพชู
ชูชีพในเพจ
ชูชีพเราอยู่ในรถก็มีไปเอาชูชีพเรามาก็ได้ไปไงนะ
ชูชีพตัวเองก็ได้
ไปไปเอาชูชีพเรามาก็ได้ดูไปไปขอบคุณ
มีพอแพเล่นน้ำด้วย
ครับมีแพให้ด้วยนะพี่น้อง
วิวตกวิวสวย
ที่นี่ sunset สวยเลยเนาะอ๋อที่นี่ตอนเย็นๆนี่ sunset บอกกันเลยว่าเขาบอกว่าสวย นะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องได้เห็นแน่นอนแล้วที่นี่ถ้าถ้ามาเที่ยวนี่เป็นว่าไปแอ่วมองไหนก็ครับที่ว่าตอนเย็นๆนี่คือแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
ก็วัดภูพร้าว
วัดภูพร้าวเขาบอกว่าคืนนี้มันจะเป็นเรืองแสงนะครับ
ใช่
เรืองแสงจากจากอะไรครับจากน้ำหรือจากอะไร
จากไม่รู้ของเขาแหละเขาทำ
อ๋อต้องไปดูนะมีคนบอกให้ผมไปสองคนนะบอกถ้ามาที่นี่เขื่อนสิรินธรเนี่ยต้องไปวัดภูพร้าวแลนด์มาร์คคือ กลางคืนนี่มันจะเป็นเรืองแสง
ใช่
แต่คุณแม่ก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่าตอนเย็นเราไปดูด้วยกันนะตอนเย็นเราก็จะมาขอนอนคืนหนึ่งนะครับนะ ไปไปเอาชูชีพมามาได้ไม้พายแล้วมีเรือด้วยที่นี่มีบริการมีบริการเรือแล้วก็มีแพให้ครับพี่น้องไป ไป
ชูชีพของ
ชูชีพอยู่ใต้ใต้เบาะรถไง นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถือให้มามา ไป เรามาจากกันจากช่องตาอูนะครับพี่น้องจะขับไปที่ตัวเมืองอุบลมันก็ไกลเกินไปก็เลยว่าค่ำคืนนี้เราจะมาขอนอนแคมปิ้งนะครับที่นี่ให้ใช้ไฟได้เขาคิดเป็นหัวนะครับเป็นคนนะแต่ว่า คิดเป็นหัวครับมากี่คนก็คิดตามนั้นประมาณนี้แหละหัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับคิดเป็นคนคนละร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าเด็ก ปองคุณนี่อย่างนี้เขาไม่คิดนะครับก็สามร้อยบาทกลางคืนเขามีปลั๊กไฟให้เราก็สามารถจะเปิดแอร์นอนของเราสบายแล้วเราก็จะนั่งทำกับข้าวกันตรงนี้มีห้องน้ำห้องท่าห้องอาบน้ำให้นะครับแต่ไม่มีรีสอร์ทนะ นี่เราก็จะ ไปเล่นน้ำกันพาปองคุณไปทำกิจกรรมนะครับปองคุณยังมีความรู้สึก เสียใจกับ สัตว์ที่เขามาเลี้ยง
ทดลองทำของเดินทาง
อันนี้อันนี้อันก็ยังก็ครับ
ตอนเช้าก็ต้มให้น้องพอก็ใส่เดินทาง
อ๋อตอนเช้าที่นี่มีข้าวต้มให้กินด้วยนะโอ้ ครับตอนเช้าถ้าใครมาพักที่นี่มี มีข้าวต้มคือพักข้างในนี้ได้แล้วข้างนอกนี่ก็มีเขาก็มีบริการปลั๊กไฟให้ข้างนอกก็มีครับพี่น้องเข้าเข้าท่าดีผมว่านะก็ถือว่าโอเคเอามาให้
ไม่มี
หมีมันมีสองตัวเอามานี่มันอยู่มันอยู่ลึกๆหน่อย เอามาสองตัวไง
เอาไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้เหรอเดี๋ยวไปเอาเองก็ได้เดี๋ยวพ่อไปเอาเอง ไปอ่านถือไป เดี๋ยวไปเอาชูชีพแป๊บหนึ่งครับ
เอาลงไปเลย
จ้ะ อากาศพี่น้องเอ้ยเย็นเย็น แล้วเขาก็มีเรือให้บริการฟรีด้วยมีแพให้มานั่งกินด้วยนะ ไปพ่อคุณ เป็นยังไง
บ๊ายบาย
เออ เอากิจกรรมกับปองคุณหน่อยให้ดูตาดำตาแดงนั่นแหละเป็นอะไรไม่รู้กับไอ้ สัตว์สปีชีส์ของเขานะ คิดฮอดมันบ่ เดี๋ยวพ่อเอามัดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากลับไปเชียงรายบ้านเรา ฮ้อนบ่ ใส่ชูชีพไว้นะครับชูชีพมาจากบ้านเลยชูชีพเขาก็มีบริการให้นะอยู่ข้างหลังนี่ครับ ไป อ่า คืนละสามร้อยบาทครับ <coughs> ไม่ใช่คืนละสามร้อยหัวละร้อยห้าสิบบาทนะมาสองคนก็สามร้อยบาทเนาะ นี่ชูชีพโรงเรียน โอ้แต่ว่ามันไม่มีร่มนะถ้าหน้าหนาวน่าจะโอเคครับหน้าร้อนก็ร้อนนิดนึงแต่ว่า มันเหมาะกับการมาแคมปิ้งเหมือนกันนะผมว่า ใช้ได้ครับนะมีเรือให้แล้วก็มีแพให้คุณจะมากินเขาเจ้าของใจดีบอกมีเตามีอะไรมีทุกอย่างให้ตอนนั้นเลยมีฐานให้อีกต่างหากครับ ก็ก็ดีใครจะมาทำกิจกรรมอะไรก็ search หาได้นะครับนะ ในเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะไปเราไปโซนก่อนที่เราไปเมื่อวานก่อนท่านจะเป็นทะเลทรายเลยครับเนาะขึ้นแบบตึมตึมเลยครับแต่ตรงนี้มาอีกฟากหนึ่งไม่รู้ฟากไหน นั่งหลบแดดตรงนี้ก่อนครับรอมันแดดร่มลมตก <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าวัดตรงนี้ กลางคืนมันเรืองแสงเป็น unseen ของคนอุบลครับ มันเรืองแสงตรงไหนไม่รู้ต้องขึ้นไปบนวัดเดินอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเดี๋ยว ค่ำคืนนี้อาจจะมีถ้ามีจังหวะพอก็อาจจะได้ไปเที่ยวอยู่ครับแต่ตอนนี้หลบแดดแป๊บหนึ่งพี่น้องเด้อ ไปไปเอาเรือมาให้หน่อยปองคุณ วันนี้ก็ตื่นกันตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเราไปช่องตาอูมานะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับออกจากช่องตาอูก็บ่ายสองนะครับพี่น้อง ก็ เอ่อ <coughs> จะเข้าไปตัวเมืองอุบลมันก็ไกลเกินไปผมก็ search ดูแล้วถ้าไปถึงนู่นอุบลมันก็ เอ่อสิบเจ็ดนาฬิกากว่ามันก็อาจจะมืดไปแล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย แค่ไปถึงก็ไปนอนเฉยๆนะครับกลางคืนก็ส่วนมากกลางคืนแล้วก็นอนนอนกันตัดคลิปกันเฉยๆครับก็เลยว่างั้นก็เลยดูในตำแหน่งในดูใน จี พี เอส นะครับถ้ามาที่นี่ก็ใช้เวลามัน อ่าไม่ไกลอ่ามันก็พอมาครับแล้วก็ขับรถมานะครับ มาก็ <coughs> มาได้ที่นี่แหละที่เออ จุดแคมปิ้งสามร้อยบาทครับ กลางคืนแล้วก็ชาร์จ ไฟของเราแล้วก็นอนห้องแอร์เลยนอนในรถนะครับแบตเตอรี่เราเหลือเต็มเช่นเคยก็ยังไม่ได้ใช้ <laughs> วันเกาะเมื่อคืนนี้ก็ไปนอนอยู่ที่นู่นก็เสียห้าร้อยบาทครับอ่าเป็นกิจกรรมที่ก็ไม่แพงเกินก็โรงแรมก็ไม่ได้หรูเกินนะจริงจริงๆพวกผมนอนในรถเนี่ยจะมีความสุขครับเพราะว่าเรา อ่าออกแบบมาเรานอนในรถประจำมันก็หลับสบายกว่านะครับแต่ช่วงนี้ ดีที่เรานอนในโรงแรมก็ รถ รถบ้านก็เย็นมากนะแต่ว่าถ้านอนโรงแรมก็สะดวกเรื่องอาบน้ำอาบท่ามากับครอบครัวเนาะ ถ้าผมเดินทางเองผมก็นอนสบายของผมแต่ว่าถ้ามากับครอบครัวจริงก็ จริงๆนอนรถบ้านก็สะดวกสะดวกสบายมากครับทุกคนก็ชอบกันนะแต่ว่า ถ้าเรานอนใน <coughs> โรงแรมช่วงหน้าร้อนจัดๆเนี่ยแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆแบบฉ่ำๆแบบหลับไปเลยสบายไปอีกแบบหนึ่ง
มันสูง คืออะไร
ไป ก็มีมาใกล้ๆนี้ก็มีกิจกรรมให้ปองคุณเขาได้เล่นนะครับช่วงปิดเทอมเนาะ ผู้จัดการ ยังอยู่ในรถนะครับพี่น้อง ไปเดือดร้อนก็มาเนอะ
โอเค
ซื้อชูชีพมาจากบ้านนะครับกะจะไปเล่นทะเลเล่นหลายที่ก็ นะซื้อมาพร้อมกับเรือแต่ไม่ได้เอาเรือมาด้วยครับ คุณ เดี๋ยวรออากาศมันเย็นอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะพาขับไปตรงนี้เรือตรงนี้มันไวมากนะมันนี่ปากมันเล็กนิดเดียวเห็นไหม นู่นจะพาปอคุณไปนู่นน่ะ ไปอยากไปไหนก็ไปได้หมดเลยยิงกับติดเครื่องยนต์แต่ปอคุณเป็นคนพายนะ พายหน้าพายหลังช่วยกัน เออคุณ
เอาลำนี้ไปนะ
เอาจะเอาสีขาวเหรอ
ใช่ ชอบ
เออ แกส แกสนัส ชื่อเรือ
นู่น เขากำลังจะไปหาปลา
ไหน โอ้ มีคนมาเช่าเรือแล้วไปไหนไม่รู้ครับพี่น้องนะ ไปคนเดียวด้วย มีถุงผ้าขาวๆไปด้วยครับพี่น้อง อย่าบอกว่าไปลอยอังคารนะแต่ไม่แน่ใจแต่ว่าเออ ก็ดีนะน้ำมันใหญ่นะเขื่อนสิรินธรครับ คือกระสอบนั้นไม่น่าจะใช่นะเขาน่าจะไปไหนสักที่มั้ง ไม่ใช่ถุงไม่ใช่ละ เขาน่าจะไป ไม่น่าจะไปไหน ไปรีสอร์ทหรือไปไหนไม่รู้อะ <coughs> เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บนึงแดดมันร้อนคราวนี้ใครจะไปนั่งไปกลับมาหน้าดำปีเลยดิ เป็นยังไงมาให้มันมาถามหน่อยถามความรู้สึกหน่อยมาถามดีๆมันอยู่แป๊บแป๊บนึงจะถามหน่อยเป็นยังไงเอชื่ออะไรนะ บ๊อบแบ๊บเหรอ
บับแบบบับ
บ๊อบแบ๊บปั๊บเหรอ ปล่อยหมดแล้วเนาะ สงสารมันก็ให้มันไปอยู่ดีแล้วแต่ว่าไอ้บ๊อบบ๊อบบับบ๊อบแบ๊บเนี่ยเราจะเอาไปฝังที่เชียงรายใช่ไหม อืมตอนนี้ มันไปฝังไว้ที่บ้านตอนนี้เราก็เอาไป ให้มันไปกับเราแหละมันอยู่บนหลังคาเราก็เอามันตากแดดไว้ให้มันแห้ง <laughs> เพื่อไว้รถมันจะเน่าให้มันบ๊อบแบ๊บปองคุณนะปองคุณก็ร้องไห้มาตั้งแต่นู่นนะ คิดถึงเขา มันไม่ใช่สัตว์ที่เอามาเลี้ยงไงก็บอกแล้ว แล้วก็เราจะเอากลับไปเชียงรายเอาไปฝากเอาไปฝังกับแมว กับหมาที่ของเราที่มันเคยตายไป ใครนะไปฝังกับใครนะปองคุณ
หืม
เอาไปฝังกับใครนะ
ฝังคนเดียว
ไม่เอาไปฝังกับใครที่มันที่อยู่บ้านมีอะไรมีชิดชิดเค้กมีใครอีก แมวชิดเค้ก ไข่ต้มเออฝังกับไข่ต้ม อืมเรามี ที่ให้มันอยู่ ที่สวนยายเราฝาก <laughs> มีหลายตัวแล้วฝากไว้มันไปอยู่กันนู่นอ่ะเอาเดินมาเดินมาจากไหนไม่รู้พี่น้องมาละ แม่ใหญ่นี่มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วแม่ใหญ่แม่ใหญ่นี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ฝ่าย
เอา เอา
แม่ใหญ่ฝ่ายจะไปหับหมาพี่น้อง
เอาไปพ่ายพ่ายจะซ่ากันขวา
แม่ใหญ่ฝ่ายจะไปไหนนะคุณ ฮะ
ไปหับหมา
แม่ใหญ่ฝ่ายจะไปหับหมาพี่น้องเบิ่งเด้อมันเป็นยังไงวะ เอออ่ะ <coughs> คิดว่าหมาจะกินน้ำบ่ <laughs> เออ
แต่อยากขับเจ็ตสกี
คิด โอ้เขามีเจ็ตสกีมาด้วยถ้าบ้านเรามีเขื่อนอย่างนี้เราก็น่าจะมีพวกนี้ไว้เล่นบ้างเนาะโอ้ความฝันเราเลยนะเนี่ย
แต่บ้านเราไม่มีเขื่อน
แต่บ้านเราไม่มี ไม่มีเขื่อนไม่มีน้ำ
มีแต่อ่างเก็บน้ำ
มีแต่มีแต่ชลประทานบ้านหนองหวายน้อยเดียวเม็ดเดียว
ขับไปตำแล้วแล้ว
เออเออ เอาแล้วพี่น้อง
บ้านเราก็มีห้วยดินดำอยู่
คุณ โอ้เออ เขาไม่ให้เล่นหรอกเพราะเป็นหนองหมู่บ้านหนองเล็กนั่นน่ะ เขาไม่ให้เล่นแต่ถ้านี่ที่เนี่ยหนองใหญ่เขาให้เล่น นั่นจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือเปล่าครับพี่น้องแบบมาเช่าแล้วก็ นี่มาสองลำมาสองคนนะพี่น้องเอาสองคันเลย
ฝรั่งล่ะ
อืมเอาแล้ว ไม่ใหญ่นี่ไปรักหมาคนอีกไปพี่น้อง
ลักหมา ลักหมาไปขายตี
ไปรักหมาเขาเจ้าอีกเออไม่ใหญ่นี่ หมาอีกตัวหนึ่งแล่นหนีนะ
หมาไปอยากขึ้นน้ำ
โอ้ยไม่ใหญ่นี่
หมาไม่อยาก
เจ้ากับหมาผู้ใดเด้ออย่าไปแจ้งความเด้อพี่น้องเด้อ
ดูมันเจ็บขา
ฮะ
มันยกขาข้างหนึ่ง
เออ เอออีตัวเอ้ยอีตัวมาอยู่เว้ยอีตัวมาอยู่เว้ย ตัวจะขี่เรือเว้ย
เดี๋ยวขับเจ็ตสกี
คุณเอาแล้วขึ้นเรือแล้วเอาบาดทีนี้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปถึงทะเลเราก็ได้ขับใช่ไหม
เออ อืมเดี๋ยวไปถึงทะเลเดี๋ยว ให้พวกคุณได้ขับเจ็ตสกี
เย่
เออ เอาละไปลักหมาเขาเจ้าเอาเอาใบ
มาดูจะตรงหรือจะเลี้ยวจะ ซ้าย
จันจ้อมาใบโกศลมาเอ่อเครื่องเทศบะแควนมา
เอามาที่นี่
ขมิ้นนิดหน่อยกะเพราเยอะๆเออ
ตาม
เบรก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 
เย้ มาแล้ว
เอา
จักไปลักหมาไป
มาลักยังไหนมาหาแม่ อะไรรัก
อุ้ย
จับกับหมาผู้ใดพี่น้องเด้อเบิ่งเอารถ
น่ารักจะตาย พูดได้สุดลอยไปพุ่นละ สุดลอยไปนู่นละ
แล้วเรียกเขามามีอะไรให้กินสักอย่างเลยนะ
นี่เดี๋ยวเอาไปกินในรถ
คืนนี้คืนนี้มีเจ้าของ
เอาไปกินในรถ
โฮมสเตย์ที่นี่ใจดีครับเนี่ย
เอาไปกินในรถ แม่ฝ้ายจะเอาไปกินในรถ
โอ้ยพอเอาสีดำนะ
โอ้สีขาว
ฮะ โอ้ยมันจอยแท้นะมันหิวอีหลีเด้อเบิ้งมันทอกันไหม ตัวผู้ทั้งสองเลยตัวเมียทั้งสองเลยนะ
คุณพูดทันนะ
จอยจอย
เรียไปยังไงวะถ้าเรือบ่เป็น
นี่นี่นี่ดูนี่ดูดูเบิ้งเบิ้งหมาเนี่ย มันหิวอีหลีตัวนี้มันจอยอีหลีจนนี่เบิ้งไหมท้องมันกิ่วมาเลยนะ
เดี๋ยวมีได้กินอยู่ในรถอยู่
อุ้ยทันไม่กดไหนเนี่ย
อืม อ่ะสวัสดีผู้จัดการอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะจ๊ะ
เป็นจังใดเนาะสาวลาวเจ้าจังบ่มา
คนหน่อย พูดแล้วไปยังสาวล่าคือว่าฮอน
หรือบ่าวลาวใต้
ผู้บ่าวรอบไตเสียใจก็บอบแบบบับ
หรือบ่าวลาวใต้ ตื้อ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  ไปดีเธอนะพี่ขออวยพร
พ่อทิ้งสมบัติให้เป็นไม้ไผ่
เออทิ้งสมบัติไว้ให้เป็นไม้พายไม้พายกับหมาสองตัว
ว่าได้ไหมจะออกทาง
ไป <laughs> ดูคนพายเรือมาหลองไหวพี่น้องมึง <laughs> พายเรือกลับด้านเอา ขึ้นฝั่งอย่างเดียว โอ้โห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 โอ้
อู้แรงชี้เครื่องดับเลย
โหเออ
เฮ้ย
เอาจากเครื่องจากบอเอาสบอเอาสบอเอาสบอ อืม
ไปแล้ว
เอาสัก
ลักเรือไปแล้ว
เอาสบอโอ้ไปแล้วเอาหมาไปส่งอีก โอ้ไม่ใหญ่นี่
ลักเรือไปแล้ว
อืม
อืมน่ารักนะ โอ้
หมาบอกแล้วหมาจะบอกว่าแล้วเอาผมมาทำไม หมางงเลย แล่นหนีเลยหมางงไหมเอามาทำไม
แม่มาตรงๆก็ได้เดี๋ยวลูกจะรับ
หมางงบอกโอ้นึกว่ามานึกว่าจะได้กินข้าว มันขี่เล่นขี่เรือซื่อๆบอกเบื่อแล้ว
เอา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 
ไปแล้วเจ็ตสกีจะลงแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเด้อ ไปอีกด้านหนึ่งสิ หมุนพายอีกด้านหนึ่งมันจะเข้าฝั่ง พายหรือบ่เป็นตัวนี้มาแต่ใดวะ เอาเอาเอาเออเอาพี่น้องเออเอา
เออกำลังก็ได้
ช่วยด้วยลูกพ่อจะจมน้ำพ่อจะจมน้ำนี่ช่วยไม่ได้เออถอยถอยได้เลยแต่เดินหน้าไม่ได้
เย้
โอ
โอ้ยลูกยังไงล่
้
เอาว่า
ะ
ไปแล้วเจ็ตสกีจะลงกันเด้อปองคุณปองคุณเจ็ตสกีจะลงกันนะปองคุณ โอ
ไปได้ละตำเรือลูก้เด้
อยากมีเจ็ตสกีกับเพื่อนเด้ถ้ามีเขื่อนใหญ่ๆอย่างงี้
เอ้ย เอ้ยตำเรือลูกเด้
ไอเรือลูกอยู่ไหน
นี่
เอาเบรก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 
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วคือนั่นลงแล้วแฮะ
อืม อืม
โดนแล้วเด้
อืม
ว่าเห็นที่เขาตกหลุมเมื่อกี้
อย่าไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นเลยตกใจ เขาน่าจะซื้อใหม่เหมือนเราเนี่ยเหมือนเราอยากได้ของใหม่เนี่ย
คาวาซากิ
อืม
อ่าอันนั้นนะที่จอดพังนะคาวาซากิ
อ๋อ นุ่นบุญคาวะ
อุ้ยเจตสกีเจตสกีหางยาว
นุ่น คาสวาสกุนู่นน่ะอยู่ข้างบนน่ะเห็นไหม
พ่อมีเรือ
ฮะ
เจตสกีด้านหลัง
โอ้เรือประมงชาวบ้านงี้เรือเงี้ยขี่ดีไม่แพงด้วย ดูดูเทคนิคการพายเรือพอคุณดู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 โอ้โหเก่งมากอ่ะ โอ้โหถ้าพายเรือ
เอ้ ปวดหัวได้อยู่นี่
ฮะ จังไดไม่ใหญ่
ปวดหัว
ไอขึ้นแล้วนะ
ไม่ใหญ่ปวดหัวคุณ
ปวดหัวกินอันนั้นบ่แม่นดิ
มาชวนไปขี่เจ็ตสกีด้วยบางคนไปเลยโอ้ ตัวใหญ่เลยนะไปเลยไปพวกคุณไปเลย
ไม่กล้าไป
อ่าไปเลยเห็นบอกอยากขี่ ไป ไปเลยขึ้นเลยขึ้นกับขอบคุณครับสวัสดีพี่เขาก่อนสวัสดีครับ โอ้โหคันใหญ่มากเลย เจ็ตเอ่อคาวาซากิตัวใหญ่เลยนะพี่ปองคุณขอรอบหนึ่งพอ ลูกชายอยากขี่มาหลายวันนะครับเนี่ยมาจะไปเที่ยวทะเลกันเนี่ย เออ
ท้ายก่อนขึ้นท้ายก่อนตัวเองแน่นๆนะลูกนะ
เกาะกอดเอวเลยนะเออ ปองคุณกอดดีก็กอดเอวพี่เอาไว้แล้วจับจับข้างหลังก็ได้จับอะไรก็ได้นะ โอ้โห บอกคุณโชคดีมากเลย โอ้โห โอ้ โอ้โหตัวแพงเลยพี่น้องเป็นอ่า ยามาฮ่าเดคาวาซากิเมื่อกี้ตัวเต็มมันตัวใหญ่นะแล้วก็แรงมากครับตัวนี้ ปุ่นนุ่น
ค่ะ
ของคุณเนี่ยเป็นความฝันของเขาเลยครับถือว่าโชคดีมากเราก็ไม่ได้ไปขอเขานะไม่รู้พี่เขารู้ได้ยังไงครับพี่เขาบอก
เพิ่นได้ยินตัว
ฮิต ฮะ
ได้ยินแต่อยากขี่
เออ
เพิ่นได้ยินเมื่อล่ะ
เขาได้ยินเหรอเมื่อกี้เราพูดอืม
ได้ยิน เสียงก็
เราอยากขี่นะพอคุณอยากขี่เนี่ยเขาก็ พี่เขาใจดีมากเลยครับโอ้ขอบคุณมากนะครับ อันสงสารเด็กตาดำๆผมก็สงสารลูกนะปองคุณมันอยากขี่มากเลย
เฮ้ยเขาความฝันเขาจะไป
เออเมื่อกี้มันจะเห็นมันเห็นไอ้เจ็ตสกีเก่าๆอยู่บนนั้นมันบอกว่าอ่า
ชลบุรีมันก็ไปขี่ ขอขี่ได้ไหม
พอขี่ได้ไหมเก่าๆนะอันนี้มันได้ขี่แบบมันเป็นโอ้โห
โอ้ยไปแล้วเลื่อนลูกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอาให้ ไปดูหน่อยโอ้ยปองคุณได้ขี่พี่ก็ดีเราก็ดีใจแทนที่ว่าปองคุณได้ขี่ครับ <laughs> ปองคุณได้ขี่ ไอเราไม่เท่าไหร่เราไม่อยากขี่หรอกแต่ว่า ปองคุณนะเขาเป็นมันเป็นความฝันของเขาหลายๆอย่างไงที่เขาอยากขี่ตรงนี้
แจ๊กอยากเป็นหยังแท้ความฝันเพิ่น
อืม ไม่ไม่เด็กมาจากต่างจังหวัดไงก็อยากจะขี่แบบ กีฬาทางเล่นกีฬาทางน้ำของเออมันก็ไปบอกเขาเนี่ยพี่อย่าขี่เลี้ยวเนี่ยมันบอกอย่าไปขี่เลี้ยวนะมันบอก
อะไรอะไร ชอบได้ เดี๋ยวเขาจะไปเรียนรู้ จะไปเรียนรู้เลยนะ
ชิวโอ้โห เดี๋ยวยิ้มคืนนี้เราไม่หลับมันเดินบ่ายๆเลยนะ เออ พี่เข้าใจดีไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนี่ยน่าจะเลี้ยงเครื่องดื่มพี่กันสักหน่อย
โอ้
โอ้ โอ้ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งพี่น้องดู
ค่ะ
<laughs> ใจแทนปองคุณครับนู่นเจ้าของเรือเขาก็จะขึ้นแล้วนะเขาใจดีเนาะ
เขามาฝึกนิดๆหน่อยๆนะ
เออเขามาออกกำลังกายแบบ แต่เขาไม่เล่นแค่ห้านาทีเองนะเธอ ไม่ถึงห้านาทีด้วย ห้านาทีประมาณห้านาทีแต่เจ้าของใจดีมากพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ดี ก็ลูกเราเหมือนปองคุณมาไกลแล้วก็ปองคุณก็เป็นความฝันของเขาคือทริปนี้เอาเจ็ตสกีนี่อ่อยมานะ
อ๋อนี่นี่เปลี่ยนคนขับละอ่าเขาอยากอ่า
โอ้ ทำไมขอให้เกียรติปองคุณขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้ขอให้เกียรติปองคุณมากเลยครับพี่น้องนู่น
ฝึกด้วย
อืม แต่เราก็มีชูชีพมาตั้งแต่บ้านแล้วนะคือเราใส่ชูชีพไปรอไปเล่นนี่แหละ โอ้โหไม่ธรรมดา ปองคุณวันนี้ไม่รู้จะหลับหรือเปล่านะ ไม่รู้เขาจะนอนหลับหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิมาผายเบิ่ง
เออ ไม่รู้เขาจะนอนหลับหรือเปล่า
คันได้ค่ะ คันได้เว้านี่สุดฟิตอ่ะ
เออ เออ ย้อนแสงนะครับแต่แต่ว่าก็เป็นความประทับใจนะเป็นมิตรภาพที่แบบ
โอ้สิ่งเด็ดอ่ะ
เป็นมิตรภาพที่หา ที่จะเยือนอ่าที่จะลืมเลือนได้ประทับใจสำหรับคนเป็นผู้ปกครองเนาะคือ
มาแล้วมาแล้วซิ่งซิ่งซิ่ง
อ่าครั้งหนึ่ง โอ้โห ผมจะไม่ลืมบุญคุณของพี่เขาเลย อุ้ย
โอ้ เห็นแต่เงาเท่มากเลย เออ
โอ้โห ผ่านแสงน้ำดูดูดู เอ้ย ผมว่าคืนนี้ปองคุณคงจะนอนไม่หลับอ่ะ
เดี๋ยวป้อพาให้ฟังเลย
เนี่ยพี่เขาสอนนะให้มันมีมันมีทุ่นตรงนั้นอยู่ไง
เลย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 
เขาสอนให้ฝึกไงเออพี่เขาใจดีจริงครับ พี่เขาสอนว่าทุ่นเป็นยังไงอะไรยังไง โอ้โห
จังหวะยังไม่ได้
เออ
เปลี่ยนละเปลี่ยนละแสดงว่าหนัก
เออ เออ
ไม่ไหว
ก็คือเขาก็ประมาณนะเขาก็เขาก็งงเมื่อกี้
เออนี่นี่นี่พี่สอน
โอ้โห โอ้โห ประทับใจที่สุดละ จริงๆอันนี้ผมภูมิใจแทนปองคุณมากเลย เออ
ขอบคุณค่ะ
ว้าวได้ขี่เรือได้ขับเองด้วยเหรอเมื่อกี้นี่โอ้ วี ไอ พี มากปองคุณนี่โอ้โห
ทำไมเรียกพ่อไปนู่น
เออไม่เป็นไรไปเอาเอง ว้าว ขอบคุณมากเลยนะครับลูกชายผมเขาเขาฝันมาตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับว่าครั้งหนึ่งเขาอยากจะมาขี่เจ็ตสกีแหละคือเราจะพาไปเที่ยวที่ทะเลอยู่แต่ว่าโอ้นี่ขอบคุณครับที่สวยลูก
ขอบคุณค่ะคุณสวยลูกครับ
ครับโอ้ดีใจมากเลย ลูกชายถามมาทุกวันเลยอยากจะเล่นเจ็ตสกีเจ็ตสกีวันนี้มีโอกาสมากแล้วขอบคุณนะครับพี่นะขอบคุณครับ
ทำหนักไหม เป็นไง อ๋อปวดมือเหรอ
กลัว
วู้ฮู้ นี่ทำไมไม่รู้จอมืดปองคุณมาจับมือไหม ดีใจด้วยนะลูกโอ้โหปองคุณได้ได้เล่น ได้ขี่เจ็ตสกีตัวใหญ่นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ
เอ๊ยยิงยิงยิง
ยิงยิงยิง
โอ้เจ็บ <laughs> ก็แหกผม
เป็นยังไงลูกตัวใหญ่นี่ขี่สนุกไหม
มั้ง
ผมไม่สนุกไหมโอ้อยากได้เลยเนาะ
มันต้องเร่งยังไงเร่งเหมือนตัวเล็กไหม
อื มปองปองคุณก็ขี่ตัวเล็กนะนี่ปองคุณขี่ตัวใหญ่เลยเนี่ยโอ้ยดีใจมากเลยพี่เขารู้จักเราหรือเปล่า
เหมือน
ผมพี่เขาทำไมใจดีขนาดนั้นน่ะ แล้วเป็นยังไงดีใจบอกอธิบายหน่อยดีใจขนาดไหน
กลัว
กลัวแอบบอกแล้วงั้นไม่ต้องไปแล้วทะลงทะเล
ไม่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 
เอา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  ทะเลขึ้นใหญ่กว่านี้นะ
ไม่เป็นไร ไปกลัวแล้ว
ขอบคุณเขามากไหมขอบคุณพี่เขามากนะไหว้สวยๆเผื่อพี่เขาได้ดูคลิปเนี่ยอุตส่าห์ให้ปองคุณ เราไม่รู้ว่าเรามาจากไหนเขาให้เด็กคนหนึ่งที่เรามาจาก ภาคเหนือสุดของประเทศไทยแล้วเราได้มาเล่นอย่างนี้ถือว่าดีใจสุดๆ โอ้ยโอ้ยแรงมากเลยมันตัวไหนไม่รู้อะตัวโคตรเครื่องโคตรใหญ่ แรงแบบ
ห้างแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นห้างแล้ว
เออ แค่นี้พ่อก็ มีความสุขแล้วที่ปองคุณได้ได้ขี่แล้วก็มีคนมาให้ปองให้ให้โอกาสยื่นหยิบยื่นให้ปองคุณ นะ ไปเจอพี่เขาที่เชียงรายก็จัดเต็มไหม
มั้ง
ถ้าเขาไปเที่ยวบ้านเราเราจัดเต็มไหม
เขาจะเอาพี่
ถามก่อนว่าจัดเต็มไหม
เต็ม
จัดเต็มอะไรก็ได้ ถ้าเขามาบ้านเราจัดเต็มไหมก็ได้ <laughs> จัดเต็มเลยสิไม่รออะไรเออ แหม ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
ตอนแรกนึกว่าจะให้พ่อไปด้วย
ใครจะไปขี่สามคนดีแล้วที่เขาคิดถึงบางคุณน่ะเขา เออป้าป้าป้ายังดีใจเลยเนี่ยพ่อยังดีใจเลยเนี่ยโอ้
ทำไมมันไปอยู่นู่น
อ่าเถอะพี่น้องขึ้นฝั่งมาแล้วเด้อมืดแล้วเด้อพี่น้องอุ้ยอุ้ยศิลปิน
อ๋อมีแห้ง
เออ กินน้ำโคก
น้ำโคก
นี่ สายแคมปิ้งเจ้าของ เขาก็บริการดีมากนะครับแล้วก็มีสถานที่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยแต่ว่าเรามีเมนูจะเด็ดจะกินกันครับพี่น้องคืนนี้จะนอนนี่นะครับเปิดแอร์เย็นๆเลยแล้วเราก็แบตเตอรี่เราก็เต็มอยู่แต่เราก็จะใช้ไฟของเขานี่แหละนะครับเปิดแอร์อยู่ก็เขาคิดเป็นหัวหัวละสามหัวละร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง
เหมือนอยู่พัทยาเลย
เนาะบรรยากาศใจดีถ้าอยากกินกะเพราอ่ะบอกเลยตรงนี้กะเพราเพียบ
มื้อเช้า
นี่ หลายชั้นแล้วก็มีจุดแคมปิ้งหลายจุดมันก็อาจจะดูมืดแต่จริงมันไม่มืดนะครับแล้วก็เหมือนกับติดทะเลเลยลมเย็นสบายครับนั่งกันแบบชิลๆนะเดี๋ยวผู้จัดการจะทำเมนูหลากหลายเมนูให้เราได้ชิมกันรอติดตาม อี พี หน้ากันเพราะว่าถ้างั้นยาวเลยนะ
ยาว
นะบอกคุณวันนี้สบายใจหรือยังได้ขี่เจ็ตสกี
หลับตา
แซ่บนะ
แสบตาลมแรงบ่
หาย
ให้
ให้ยัง
ให้นะ
โอ้ยไม่อยากเว่าเดี๋ยวหายอีก
อืม
โอเค
ค่ำคืนนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะแกง กินข้าวกันนี่
แกงเห็ดผึ
หนึ่ง้เขาเฮ็ดเพิงมีอะไรก็เอาคนมากินเยอะนะกับกับข้าวกับปลาเลย
ง เรื่องไรบ่ให้มีผู้ใดได้กินแน่นอน
เออ
อุ้ยดังดีดี
อาทิตย์หน้าเรามากินไหมเห็ดเห็ดเพาะดิ
เห็ดเพาะไอ้เพาะ
นะเดี๋ยวรอติดตามพี่น้องรอ อี พี หน้านะครับคือค่ำคืนนี้เราขอตัวไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าก็อยู่ค่ำคืนเดิมไปแหละรอดู อี พี หน้าแกงเห็ดเพาะนอนรถบ้านเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ อย่าลืมัเบิ่งเด้ออีพี่นาเด้อแกงเฮ็ดแกงเฮ็ด
บ สบายดี
โอ้ ไม่น่าเลย หมดเลยนะ
หน้าตาก็หล่อนะหน้าตาก็ดูดูดีอยู่นะ ไปแอบกินน้ำคนอื่นเขาอีก
กินของแม่จนวันไหน
เออแล้วก็ทำท่าอย่างนี้โอ้โหตายละ
มันเอาไป
มันเอาไว้
โรงเรียน โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรเนี่ย
ไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไปสวัสดีครับดีๆสวยๆจะไปนะครับป้องคุณสวัสดีครับป้องคุณวันนี้เขากำลัง เสียเฟลอยู่เสียเซลอยู่
โอเค
ก็มีปัญหาเรื่องนั่นนู่นน้องดูตาเขา อืมบอมแบบ
บึบบับเดี๋ยวจะบอกบึบบับ บึบบับ
บับกันเดี๋ยวตัวดึงปล่อย
ปล่อยไปละ ปล่อยให้เขายืนของผู้ชายเลย
ไปละอ่ะเดี๋ยวมาแข่งเฮ็ดกันเด้อคลิปหน้าไม่น้องเด้อรอเบิ่งเด้อมื้ออื่นพรุ่งนี้เย็นเจอกันครับสามโมงเย็น
ค่ะ
เจอกันคลิปนี้ไปแล้วครับสบายดี
ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> ทำไม